สวัสดีครับ มาอยู่กันต่อกับ Motorsportlives ที วี ครับ ก่อนจะไปชมการแข่งขันรอบ main race ของ MotoGP รายการคาตาลันกลางปีครับ เมื่อวันเสาร์การแข่งขันในรอบ TissotSprint นั้นมีขึ้นแล้วก็เข้มข้นอย่างมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่ง race ที่พิสูจน์หลาย ๆ อย่างครับว่าดูคาติเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งจนไร้เทียมทาน มีค่ายอื่นที่พร้อมจะขึ้นมาต่อกรกับพวกเขาเหมือนกันครับ ดังนั้นไปดูสถานการณ์ต่างๆ พร้อม ๆ กันในรอบ sprint เมื่อวันเสาร์ที่เซอร์กิตเดบาร์เซโลนากาตาลุญญาประเทศสเปนกันครับ นี่ครับ สภาพอากาศค่อนข้างสดใสครับ มีกลุ่มเมฆอยู่เล็กน้อยครับ นี่คือจุดที่เป็นการสำรวจเรื่องของการใช้เบรกครับ เบรกหนักๆที่โค้งหนึ่งกับโค้งสิบ ของการแข่งขันสนามนี้ครับ เบรมโบจัดให้เป็นหนึ่งในสนามที่เป็น heavy braking point เลยครับ จานเบรกที่เลือกมาเป็น High Mass กับทางฝั่งของ Extreme ครับ เปโก้บันยาย่าจากฝูงบนแชมเปี้ยนชิพครับ เจ้าของ pole ในสนามนี้ นี่ครับ คะแนนสะสมเก็บไป สองร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนเข้าไปแล้วครับ ผ่านไปแค่ สิบ สนามเท่านั้นเอง คือในปีนี้ก็ต้องยอมรับแล้วครับ เพราะว่าเนื่องจากมีการแข่งขัน sprint เข้ามาด้วยทำให้คะแนนสะสมนั้นเพิ่มเติมเข้ามาเยอะ อเลเชส บากาโรครับ เวลาต่อรอบค่อนข้างดีครับ อยู่ข้างๆกับเปโก้บันยาย่าในแถวหน้า นี่ครับอเลช แฟนๆเชียร์เขาเยอะมากครับใน home race ครับ นี่ครับแฟนๆของอเลเชส ปากาโรครับ ฮอเกมาตินครับ อยู่อันดับสองบนแชมเปี้ยนชิพ มี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คะแนน นักแข่งสเปนอีกคนหนึ่งครับเจ้าถิ่น ดูจังหวะเข้าโค้งห้าแทบนอนครับของฮอเกมาติน ทั้งศอกไหล่แล้วก็บริเวณต้นแขนนะครับ ชุดแข่งนั้นถูไปกับผิวของขอบ curb เลยครับที่โค้งห้า <laughs> กล้องถ่ายทอดสดก็จับมาให้ดูครับ โอ้โหแล้วดูเลยครับถลอกเลยครับศอก บริเวียเลสสนามนี้ผลงานดีเลยทีเดียวครับ เรื่องเวลาต่อรอบครับ อยู่อันดับที่สิบบนตารางคะแนนสะสม นี่ครับเป็นแฟนของเบียเลส นี่เป็นมาโกเมเซคีครับ เพิ่งจะต่อสัญญาอยู่กับทางด้านของมูนี่เวียโฟร์ตี้ซิกต่อในฤดูกาลหน้าครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกมองว่าจะได้ต่อสู้เพื่อลุ้นแชมป์โลกกับเปโก้เมนายาครับ มิเกลลิร่าครับ qualify มาได้ดีครับ ได้ออกตัวจากแถวหน้าครับ อันดับที่สาม มาร์ค มาเกสครับ ปีนี้เพิ่งจะเก็บไปแค่ สิบเก้า คะแนนเท่านั้นเองครับ อยู่อันดับที่ สิบเก้า บนตารางคะแนนสะสม นี่คือตัวเลือกการใช้ยางครับที่มิชลินนั้นป้อนมาให้ครับ ยางหน้า soft medium hard ขณะที่ยางหลังเป็นยางแบบพิเศษครับ เนื้อยางเป็น asymmetric ครับ แก้มยางฝั่งขวานั้นแข็งกว่าแก้มยางฝั่งซ้ายครับ แล้วก็เป็น เนื้อยางที่มิชลินนั้นป้อนเข้ามาให้ใหม่ด้วยครับ เพื่อให้เหมาะสมกับผิว track ในสนามบาร์เซโลนา นี่เป็นยางฝนครับ เกือบจะได้ใช้ยางฝนเหมือนกันครับ มาดู grid start กันหน่อยนะครับ ในแถวหน้าครับมีเปโก้บันยาย่าอเลช เอสปาการโรแล้วก็มิเกลเรราครับ แล้วก็แถวที่สองครับลุยเบียเลส ตามด้วยฮอเก้มาตินกับโยฮันซาโก้ครับ grid ที่เจ็ดครับเป็นของอเล็กมาเกส ตามด้วยฟาโบดิจิอันนันโตนิโอ รวมไปถึงแบดบินเดอร์ครับ grid ที่สิบครับ ในแถวที่สี่มีมาโกเบเซคีเอเนบัสเซรินีครับ แล้วก็ทางด้านของมาร์คมาเกส สิบสาม เป็นแจ็คมิลเลอร์ครับ สิบสี่โปสปาการโร สิบห้า ราอูเฟร์นันเดส สิบหก ฟรังโกเนลลี่ครับ อันดับที่ สิบเจ็ด เป็นของฟาโบคาตาโรครับ สิบแปด ลูก้ามาเรนียามาฮ่าเหนื่อยหน่อยครับ ทั้งมอริลี่แล้วก็ฟาโบคาตาโรครับ สิบเก้า ออกุสโตเฟร์นันเดส ยี่สิบ จวนเมีย ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นของทากะนากามิ ยี่สิบสอง ครับ ทางด้านของ อี เค เลโกนา นี่ครับ เปโกบันยาย่า ยังถูกมองว่า เป็นเต็งแชมป์อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน main race หรือว่ารอบ sprint สนามนี้ได้ออกตัวจาก pole เช่นเคยครับ มิเกลโอริเวร่าครับ ออกตัวในแถวหน้า โอริเวียเลสครับ นี่เป็นฮอกเก้มาตินครับ ไปเหรียญรองเท้าก่อนที่จะแข่งขันด้วยครับ โยฮันซาโก้ครับ ปีหน้าก็ย้ายไป แอล ซี อาร์ Honda แล้วครับ นี่เป็นอเล็กมาเกสครับ ได้ต่อสัญญาเกรซินี่ ผลงานดีครับ ย้ายอยู่กับดูติ มาร์คมาเกส ปีนี้ก็เป็นปีที่เขาเองต้องอดทนอย่างหนักแล้วครับ ผลงานไม่ดีเลย โดยเฉพาะเรื่องสมรรถนะในรถแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี มาโกเบเซคีครับ คนหนึ่งที่ ควบคุมในแง่ของตลาดนักบิดแล้วครับ เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการขยับตัวในจิ๊กซอว์ส่วนอื่นๆสำหรับตลาดนักบิด MotoGP สองพันยี่สิบสี่ ครับ นี่เป็นฟรามินยี่ครับ หัวหน้าช่างคู่ใจของเบเซคี อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ track เย็นลงเยอะครับ จาก สี่สิบ กว่าองศาเหลือแค่ สามสิบสอง องศาเซลเซียส แบรดบินเดอร์ครับ นี่เป็นมาร์กอส ลอนโซ่ครับ อดีตนักเตะเชลซีครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นผู้เล่นครับของ เอฟ ซี บาร์เซโลนา แบ็กซ้ายครับ ฟาบิโอ ควาตาราโรครับ ปีนี้เหนื่อยเลยครับ ควาตาโร่ เช่นเดียวกันกับมาร์คมาเกสแล้วครับ สถานการณ์ไม่สู้ดีนักทั้ง Honda และก็ Yamaha โบเอสปาการโร่ครับ บาดเจ็บไปหลายสนามเลยทีเดียวครับ กลับมาก็ค่อยๆเรียก feeling ของตัวเองกับรถแข่ง เค ที เอ็ม นี่ครับ การแข่งขันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งครับของระยะทางการแข่งขันใน main race สำหรับ TissotSprint นี่เป็นช่วง warm up lap มีฝนโปรยลงมาครับ บริเวณ sector นี้ แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะต้องใส่ยางฝนแล้วครับ หลายๆทีมเนี่ยครับเดเดทาดอสซี่คุยกับทีมงานครับ บอกเฮ้ยฝนตกนี่ นี่ทีมงานของ Honda ครับ รถของมาร์คมาเกสเตรียมยางรอแล้วครับ กับรถแข่งอีกคันหนึ่ง นี่เป็นรถแข่งของอเลสครับ ทีมงานอพิเลีย เอาละครับดูการแข่งขัน สตาร์ทออกมาเป็นเปโก้มันย่าขึ้นมานำได้ก่อนครับ ฮอเก้มาตินออกตัวดี ขึ้นมาเหนืออพิเลียสามคันเลยครับ ทั้งอเลสเอสปาการโรนะครับ ตัวของโอลิเวียเลส แล้วก็มิเกลเลล่า นี่ครับ ขึ้นมาอยู่กลุ่มหน้าได้ตั้งแต่ออกตัวเลยครับ ฮอเก้มาติน แต่อเลสเองไม่ปล่อยให้เสียอันดับไปนานเลยครับ ทวงตำแหน่งคืนมาได้อย่างรวดเร็วครับ แข่งกัน สิบสอง รอบ นี่ครับ จังหวะนี้ครับ ช่วงแรกมีบานออกไปด้วยครับ เป็น รถแข่งของเล็กมาเกสที่ไปปะทะกับแจ็คมิลเลอร์ครับ ก็เลยต้องบานออกไปในโค้งแรก เสียจังหวะไปทั้งคู่ อเลสเองขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามครับ ขณะที่มาริเบียเลสขึ้นมาอยู่อันดับสอง ขึ้นมาได้รวดเร็วครับ ฮอเก้มาตินพลาด ช่วงรอบแรกรถแข่งกำลังไล่กันตามกันหลายคันเลยทีเดียวครับ นี่เป็นจังหวะที่อเลสขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแทนที่ของ teammate ครับเบียเลส มาร์คมาเกสขึ้นมาถึงอันดับที่แปดครับ ออกตัวได้ดี ก็ไล่กันอยู่กับมิเกลโอลิเวร่าครับ โดนโอลิเวร่านั้นขยับแซงขึ้นลงกันอยู่สักครู่หนึ่งแล้วครับในช่วงแรก เปโก้หนีออกมา เกมในช่วงแรกก็ดูเหมือนว่าเปโก้มานาย่านั้นจะยืดห่างออกไปได้แล้วครับ และนี่จังหวะที่ฮอเก้มาตินจะเสียบสองคันแล้วครับ ที่บริเวณโค้งแรกแล้วก็บานออกไปครับ แล้วตัวเขาเองรูดลงไปไกลเลยครับฮอเก้มาตินในรอบที่สาม เปโก้มานาย่า fastest lap ครับในช่วงนี้ ไปถึงอันดับหกเลยครับสำหรับฮอเก้มาติน ก็เลยทำให้แบดบินเดอร์กับมิเกลเรล่านั้นไต่อันดับขึ้นมา แล้ว มาตินเองก็ต้องพยายามไล่ recovery อันดับแล้วครับ มาโกเบเซคี แล้วก็มีมาร์คมาเกสสอดแทรกอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ครับอเลชเองเริ่มที่จะเพิ่มความเร็วขึ้นมาแล้วครับ นี่เป็นจังหวะ replay ช่วงออกตัวครับ ตาย onboard นี่แหละครับจังหวะที่อเล็กมาเกสไปปะทะเนี่ยรถแข่งของแจ็คมิลเลอร์ต้องบานออกไป นี่ครับ เข้ามา racing line พร้อมกันทั้งคู่ครับ แปะกันแล้วโค้งห้าครับเวสปาการโรล้มไป โค้งซ้ายอเลสเริ่มเติมความเร็วครับรอบนี้จ่อมาครับเอา slipstream ในช่วงทางตรง main straight ยังขึ้นไม่ได้ครับ จ่อเข้าไปใหม่ ค่อยๆไล่มาเรื่อยครับ แล้ว dashboard ครับทีมงานสื่อสารไปบอกว่านำอเลสเอสปาการโรอยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นเอง ต้องพยายามบล็อกให้ได้ และนี่ครับอเลสเอสปาการโร รอบนี้ลองอีกทีนึง ยังขึ้นไม่ได้ครับ ไล่บทมาอย่างต่อเนื่องครับอย่าง medium soft ทั้งคู่เลยครับผู้นำจ่อเข้ามาครับ กำลังจะอยู่ในช่วงครึ่งทางการแข่งขัน มีรายงานมาจาก Race Direction เลยครับว่า กรณีของฮอกเก้มาตินที่ตัดโค้งหนึ่งโค้งสองครับจากการบานออกไปนั้นก็จะไม่มีการลงโทษใดๆครับอเลชเอาใหม่ครับ ไล่บทมาใหม่ช่วง main straight ครับทางตรงจากโค้งสุดท้ายมายังโค้งหนึ่ง ดูดขึ้นมาครับแล้วก็ยกคันเร่ง แซงด้วยการเบรกครับแล้วก็เป็นโค้งต่อเนื่องขึ้นมาเป็นผู้นำได้สำเร็จครับผ่านครึ่งทางการแข่งขันพอดี เหลือหกรอบอเลชเอสปาคาโรขึ้นมาเป็นผู้นำ เปโก้มาลายาพยายามไล่ตามอยู่ครับ พยายามจะเอาคืนแต่มันไม่ได้เลยครับ แล้วเร็ว race pace ครับอเลชเองก็ค่อยๆจะยืดออกไป บวกไปจุดห้าแล้วครับ นี่เป็นจังหวะที่แซงครับ ใช้การยกคันเร่งครับ Engine Brake มาขวางหน้าเลยครับแล้วก็เลี้ยวเข้าไปก่อน แซงในโค้งต่อเนื่องครับโค้งหนึ่งสอง กูเบลินี่ครับ ตบมือให้เลยครับ ช่วงสี่รอบที่เหลือครับอเล็กมาเกสนั้นเอ่อมาร์คมาเกสนั้นโดนไล่อันดับแล้วก็รูดลงไปเรื่อยๆเลยครับ โดนทั้งซาโก้แล้วก็เอเนบาสเซนี่แซงครับตกไปอยู่อันดับที่สิบแล้ว ยังไม่ดีขึ้นครับสำหรับรถแข่งของมาร์คมาเกสแล้วก็ฮอนด้า เช่นเดียวกับคนนี้ครับไฟโบกาตาโร่ครับอ่านี่เป็นทางด้านของฟรังโกเมลลี่ครับ อ่า กวาตานาโร่ครับ ผลงานไม่ค่อยดีครับสนามนี้ออกสตาร์ทจากท้ายแล้วก็ไล่อยู่ในกลุ่มหลังครับ เริ่มต้นมาก็อยู่อันดับที่ยี่สิบแล้วก็ค่อยๆเก็บขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบแปด แล้วช่วงท้ายประมาณสี่รอบที่เหลือครับ เปโก้มาญาความเร็วตกลงไปมีบริเบียเลสพยายามไล่จ่อครับ เบเลสจะเอาอันดับสองให้ได้ครับ medium soft เหมือนกัน แต่ก็หาจังหวะขึ้นไม่ได้ครับมาริเบียเลสไล่บทเข้าไปหลายรอบมากครับ เนี่ยกลุ่มนี้บี้กันมันเลยครับอเล็กมาเกสครับแซงพี่ชายที่มืออันดับสิบแล้วข้างหลังมีทั้งลูก้ามารินีแล้วก็ดิจิอันนันโตนิโอครับ บีบมาร์คมาเกสมา ดูคาติสามคันครับ รถแข่ง Honda ของมาร์คมาเกสโดนแซนด์วิชอยู่ตรงกลาง สองรอบสุดท้ายครับอเลสเอสปาการโรนั้นหนีห่างออกไปเกือบสองวินาทีครับขณะที่ เปโกมาริยาโดนมาริเบียเลสไล่บี้หนักเลยครับ โค้งต่อโค้งเลยครับ พยายามจะแซงหลายรอบมากแต่สุดท้ายไม่ทันครับ ไม่ทันแล้วก็ไม่อยากเสี่ยงด้วยครับ แล้วก็คนนี้เป็นผู้ชนะครับยกล้อเข้าเส้นไปเลยอเลสเอสปาการโร อันดับที่สองครับก็เป็นทางด้านของฟรานเชสโกมันยาครับ อันดับสามก็คือมาริกเบียเลสครับโอ้โห เข้าเส้นชัยแทบจะพร้อมกันครับนี่ครับมา ได้เฮด้วยกัน สามคนบนโพเดียมครับแล้วก็เป็นชัยชนะ sprint ครั้งแรกของอเลสเอสปาการโรด้วย เป็นผู้ชนะในการแข่งขัน sprint คนที่หก ถือเป็น race ที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนแล้วครับว่ารถแข่งอพริเลียนั้นแข็งแกร่งมากกับการแข่งขันที่ บาร์เซโลนาครับ มาริเบียเลสครับเนี่ยแฟนๆเฮครับก็กระตุ้นเขาเบียเลสบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับก็คือวันวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกเลยเขาจะสู้เพื่อชัยชนะให้ดู มั่นใจในความเร็ว จังหวะที่ไล่ตามเปโก้บัญญาย่าครับอเลสเอสปาการโรครับผู้ชนะอเลสเองก็ให้สัมภาษณ์ครับว่าการชนะใน sprint ครั้งแรกถือเป็นเรื่องพิเศษแล้วครับแต่พอชนะใน home race ด้วยเนี่ยยิ่งพิเศษไปกว่าเดิมครับ บอกว่าว่ามันแสดงให้เห็นว่ารถแข่งของพวกเรานั้นมีความแข็งแกร่ง ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าบนตารางคะแนนสะสมครับอเลสเอสปาคาโรมีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคะแนนแล้วครับ นี่เป็นจังหวะแซงแล้วก็ชนะครับ ในช่วงกลาง race เปโก้มันยาย่าครับก็บอกว่า สนามนี้แน่นอนว่าเขามองไปที่ชัยชนะในเรื่องของ sprint ครับแต่ว่า พอโดนแซงขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ไม่อยากเสี่ยงมากแล้วดูเรื่องของความเร็วเรื่องอะไรต่างๆแล้วครับรถแข่งอพริเลียก็แข็งแกร่งจริงแต่เขาก็ได้ข้อมูลบางอย่างจากการแข่งขันในรอบ sprint เพื่อไปแก้ไขกับการแข่งขันใน main race มาลุ้นกันดูครับวันอาทิตย์เปโก้มาญาจะชวงทวงตำแหน่งผู้ชนะมาได้หรือไม่ เป็นจังหวะที่ปิดนะป้องกันมาริเบียเลสไว้ได้ในช่วงท้ายครับ คว้าอันดับสองไปมัสซิโมริโวล่าครับ ซี อี โอ ของ Aprilia Racing ครับ ได้เฮเลยครับข้างหลังครับ หนวดงามครับใส่หมวกอยู่ก็คือแม็กซ์บีอาร์จี นี่ครับผลการแข่งขัน sprint มันมากจริงๆครับอเลสชนะครั้งแรกครับอันดับที่สองฟรานเชสโกมันยาย่า อันดับที่สามครับก็เป็นของมาริเปียเลส ลูกชายของอเลสครับ ก็เป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งครับว่าพอเข้าสู่ช่วงครึ่งฤดูกาลหลังครับรถแข่งของอพริเลียนั้นเริ่มที่จะเข้ารูปเข้ารอยแล้วครับ สรุปผลการแข่งขันครับอเลส เอสปาการโรชนะไปแซงได้ในช่วงกลาง race ครับ ยี่สิบ นาที สองจุดเจ็ดสี่สี่ วินาทีเป็นเวลารวมครับอันดับที่สองเป็นฟรานเชสโกเมย่าครับตามอยู่ หนึ่งจุดเก้าแปดเก้า วินาทีอันดับที่สามมาริเบียเลสครับอันดับที่สี่แบรดบินเดอร์ครับห้าเป็นฮอเก้มาตินหกมิเกลเลราครับ เจ็ดเป็นของโยฮันซาโกอันดับที่แปดมาโกเบเซคีครับอันดับที่เก้าเอเนียบัสเจนินี อันดับที่สิบนะครับเป็นของอเล็กมาเกสสิบเอ็ดมาร์คมาเกสครับสองพี่น้องอันดับที่สิบสองลูก้ามาเรนีสิบสามเป็นฟาบิโอดิจิอานันโตนิโอครับสิบสี่ราอูเฟรนันเดสสิบห้าฟรังโกมอเดลลี่ครับอันดับที่สิบหกแจ็คมิลเลอร์สิบเจ็ดออกุสโตเฟรนันเดสครับอันดับที่สิบแปดเนี่ยเป็นของทางด้าน ฟาบิโอควาตาราโรครับอันดับที่สิบเก้าอิเคเลโกนายี่สิบเป็นของทากะนากามิยี่สิบเอ็ดโจอันเมียนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไม่จบการแข่งขันนั่นก็คือทางด้านของโปเอสปาการโร ล้มไปในช่วงแรกที่โค้งห้าครับ คะแนนสะสมพอจบ sprint ในสนามนี้ครับที่บาร์เซโลนาเปโกบานายาเก็บเพิ่มครับ มีสองร้อยหกสิบคะแนนครับก็ตามด้วยฮอเก้มาตินครับตามอยู่หกสิบหกคะแนนอันดับที่สามครับมาโกเบเซคีอันดับที่สี่แบรดบินเดอร์ครับอันดับห้าอเลสเชสปาการโรพุ่งขึ้นมาสองอันดับ อันดับที่หกแล้วครับเป็นของโยฮันซาโกอันดับที่เจ็ดลูก้าไมนี่ครับแปดแจ็คมิลเลอร์เก้ามาริกเบียเลส ขณะที่อันดับสิบครับ เป็นของ ทางด้านอเล็กมาเกสครับสิบเอ็ดกวาตราโรสิบสองบอมเบลลี่ครับ สิบสามครับออกุสโตเมนเดสสิบสี่อเล็กซ์รินสิบห้าเป็นมิเกลเลราครับกลุ่มหลังก็มีดิกเจียครับนาคากามิ ไล่กันไปครับบัสเตนินี่มาร์คมาเกสลาอูเฟรนเดส เปโดซาซาบาดอรี่ครับโยนัสโฟเกอร์โปเอสปาการโรแล้วก็ทางด้านของมิเคเล่ปีโรครับ ผู้ผลิตครับดูคาติก็คงนำโด่งอยู่มีสามร้อยหกสิบสามคะแนนนะครับนำ เค ที เอ็ม อันดับที่สองถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกคะแนน อพิเลียอันดับที่สามครับ Honda กับ Yamaha คะแนนเท่ากันครับมีเก้าสิบสามแต้มอยู่อันดับที่สี่และห้า ส่วนคะแนนสะสมประเภททีมครับ พิมาพามักเรซิ่งครับซาโก้กับมาตินนั้นช่วยกันเก็บคะแนนเป็นกอบเป็นกำนะครับนำเป็นจ่าฝูงบนตารางคะแนนสะสมประเภททีม เก็บไปแล้วถึงสามสิบสองคะแนน ก็ตามด้วยมูนี่เวียสี่สิบหกครับ ตามอยู่สิบเจ็ดคะแนนครับขณะที่ดูคาติครับ คนเดียวที่เก็บคะแนนได้เยอะครับคือเปโก้บัญญาย่าครับแต่ว่าตัวของบัสเซนี่ก็ค่อยๆที่จะเริ่มขยับเข้ารูปเข้ารอยแล้วครับอยู่อันดับที่สาม สี่เป็น Red Bull เค ที เอ็ม Factory Racing ห้า Aprilia Racing ครับอันดับที่หก Monster Energy Yamaha MotoGP นะครับแล้วก็ต่อด้วย Gresini แอล ซี อาร์ Honda ครับรวมไปถึง Gas Gas Factory Tech ทรี นะครับ นั่นก็เป็นการแข่งขันในรอบ sprint ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน race ที่มีเหตุการณ์หลากหลายเกิดขึ้นครับ อาเปรียแข็งแกร่งจริงๆต้องมาดูกับการแข่งขันใน main race ครับว่า จะออกมาในรูปแบบไหน ก็มาติดตามกันดูครับ main race จะมีขึ้นในเวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยของวันอาทิตย์นี้ที่ เซอร์กิตเดบเซโลนาคาตาลุญญาครับมาลุ้นกันดูครับใครจะเป็นผู้ชนะตอนนี้ Motorsport Live ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า.